สวัสดีครับ ผมกบ Drink Specialist จากแผนก Training ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องบดกาแฟรุ่นใหม่ของ Mahlkonig วันนี้นะครับ เครื่องบดกาแฟรุ่นใหม่ มีชื่อว่า Mahlkonig X54 จะมาในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Allround Home Grinder เหมาะสำหรับการใช้งานในบ้านสำหรับข้อมูลของเครื่องบดตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 5.1 กิโลกรัมโถนะครับหรือความจุกาแฟอยู่ที่ 500 กรัม ขนาดจานบดอยู่ที่ 54 มิลลิเมตรเป็นจานบดแบบแบน ใช้เหล็กพิเศษ ตัวความเร็วของมอเตอร์อยู่ที่ 1,050 รอบต่อนาที กำลังไฟอยู่ที่ 120 วัตต์ สีนะครับก็จะเป็นสีมาตรฐานก็คือสีดำสำหรับจุดเด่นของเครื่องบดตัวนี้นะครับก็สามารถตั้งระดับการบดกาแฟนะครับได้ทั้งหมด 35 ระดับนะครับซึ่งสามารถที่จะปรับเข้ากับกาแฟได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟแบบเอสเปรสโซ่จนไปถึงกาแฟระดับ French press หน้าจอนะครับเป็น LED สามารถที่จะตั้งเวลาได้ทั้งหมด 4 step นะครับพร้อมกับปุ่ม manual ขนาดจานบด 54 มิลลิเมตรจะทำให้ได้ผลลัพธ์ของกาแฟนะครับและรสชาติที่ดีมากขึ้นนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับมีความทนทานมีอายุการใช้งานมากกว่า 25,000 ช็อต เวลาบดนะครับเสียงกาแฟจะไม่ดังเกินไปนะครับจะมีเสียงเนี่ยอยู่ที่ต่ำกว่า 70 เดซิเบล และตัวโมดูลนะครับที่รองด้ามชงกาแฟนะครับก็สามารถที่จะถอดได้นะครับและเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะเอาตัวแก้วหรือกระบอกมารองรับกาแฟได้เลยนะครับก็จะค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่าย ต่อไปนะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการบดกาแฟและการตั้งค่า ต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งนะครับระดับการบดละเอียดแบบฟิลเตอร์นะครับหรือกาแฟ drip นะครับซึ่งเราจะใช้ step ที่2นะครับในการตั้งนะครับตอนนี้อยู่ที่ 27.5 วินาทีนะครับของเราต้องการตั้งอยู่ที่ 8.5 วินาทีละกันนะครับมาเริ่มดูกันเลยนะครับ กดค้างนะครับประมาณ 2 วินาทีนะครับ นั้นจุด5อยู่แล้วนะครับเราก็กด นะครับนั้นเปลี่ยนมาเป็นเลข8นะครับจากนั้นกดไปนะครับเพราะข้างหน้าเป็นเลข2อยู่ นะครับเราก็ทำการให้มันเหลือ0นะครับจากนั้นเราก็กดค้างนะครับประมาณ2วินาที นะครับจากนั้นมันก็ เซฟอัตโนมัตินะครับก็จะเป็นเวลาที่เราต้องการก็คือ 8.5 วินาทีเรียบร้อยแล้วนะครับการใช้กาแฟนะครับบดแบบฟิลเตอร์นะครับหรือกาแฟ drip นะครับก็จะอยู่ช่วงประมาณ 15-25 5 จากนั้นนะครับเราเซตทุกอย่างได้แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่ด้ามอัด นะครับ หรือว่าด้ามชงเข้าไปนะครับเซอร์นะครับ นั้นเราก็จะได้ตัวผงกาแฟนะครับเรียบร้อยนะครับครับหลังจากที่เราได้สาธิตกันไปแล้วนะครับ เรื่องของการตั้งนะครับ วิธีการบดการปรับนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่การบดเป็นแบบเอสเปรสโซ่นะครับ และบดแบบฟิลเตอร์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามใดๆเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับ เครื่องจริงๆแบบนี้สามารถจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้กับทาง Boncafe Showroom ทั้ง 23 สาขาทั่วประเทศได้เลย หรือทางออนไลน์นะครับ Facebook BoncafeThailand Line Official Account นะครับ หรืออยากจะสั่งซื้อสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถจะช็อปทางออนไลน์ได้เลยนะครับ โดยเรามีทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะครับ โดยมีรายละเอียดตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และในครั้งหน้าอยากให้เราแนะนำสินค้าอะไรอื่นๆนะครับ สามารถจะคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ ท้ายนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณมาก สวัสดีครับ